ฟรีทุกอย่างเหมือนเดิมครับผมฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีฟรีให้ลูกค้าทุกอย่างนะครับผมออกรถรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายแถมเงินทำทุนกลับบ้านไปอีกนะครับผมตามโปรโมชั่นประจำเดือนของทุกๆเดือนได้เลยนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมเซลเอบูคาเซ็นเตอร์นะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้กับลูกเพจบูคาเซ็นเตอร์ให้ได้ดูอีกหนึ่งคันนะครับผมรถคันนี้สวยมากๆเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับผมเป็น FORD RANGER XL Plus ปี 2018 นะครับผม ใหม่น้อยๆปีใหม่ๆ ราคาน่ารักน่ารักนะครับผมข้างหน้านะครับผมเป็นโลโก้ Ford แบบสวยๆ อย่างนี้เลยตาไฟนี่สวยเอี่ยมใสกิ๊กเลยนะครับผมเหมือนไม่เคยใช้งานมานะครับผมรถคันนี้นะครับผมเป็นตัวสูงนะยางเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับผมไปดูฟังก์ชันข้างในกันดีกว่าว่าฟังก์ชันข้างในจะมีอะไรบ้างไปกันเลยครับ มา อันนี้คือสภาพภายในนะครับผมเลขไมล์คือน้อยมากๆนะครับผมตัวนี้เป็น smart cab เนาะสามารถเปิด cab ได้นะครับผม เนี่ย ข้างในนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ภายในเนี่ยกว้างมากๆนะครับ ตัวนี้เนาะสำหรับสายลุย โอ้โหเครื่องนิ่มมากๆนะครับคันนี้เครื่องนิ่มแบบนิ่มสุดๆเลยนะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่107,000 โลเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆนะครับผมได้รถปีใหม่ด้วยรถปี 2018 นะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นระบบ 6 เกียร์นะครับผมหน้าปัดสวยๆอย่างนี้ระบบไฟฟ้าไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับผม ใบคู่มือใบรับประกันก็ยังอยู่นะครับผม รถคันนี้คือสวยๆเดิมๆนะครับผมจากโรงงานนะครับเป็นรถกระบะผ่อนราคาเบาๆนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับผมน้องมาในราคา 379,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมฟังไม่ผิดครับ 379,000 บาทนะครับผมลูกค้าจะเลือกผ่อนเป็นฟรีดอกเบี้ย 12 เดือนแรกก็ได้นะครับผมอยู่ที่ 4,852 บาทเท่านั้นเองนะครับผมงวดที่ 13 ถึง 84 ก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมราคาผ่อนสบายๆนะครับผมได้รถปีใหม่ด้วยได้ตัวสูงด้วยนะครับผม ฟรีทุกอย่างเหมือนเดิมครับผมฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีฟรีให้ลูกค้าทุกอย่างนะครับผมออกรถรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายแถมเงินทำทุนกลับบ้านไปอีกนะครับผมตามโปรโมชั่นประจำเดือนของทุกๆเดือนได้เลยนะครับผมอยากได้รถมือสองคุณภาพดีติดต่อที่บูคาเซ็นเตอร์ได้เลยนะครับผมสำหรับเซลเอวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ